ช่วงนี้มาติดตามข่าวเรื่องของการปรับครม.กันหน่อยค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าจะยังไม่ไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าต้องการให้การทำงานนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องซึ่งไม่เกี่ยวกับการรอการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะคะปรับครม.จะต้องดูตามความเหมาะสมค่ะสำหรับตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มอบหมายให้นายชูชาติหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการนะคะขณะที่งานในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เฉลี่ยไปให้รองนายกแต่ละคนรับผิดชอบโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจะดูแลในกระทรวงมหาดไทยงานของคณะกรรมการประสานงานและติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการค่ะส่วนนายกิติรัตน์ณระนองค่ะจะกำกับดูแลงานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมและพลเอกยุทธศักดิ์สสิประภาจะกำกับดูแลงาน
ครับ
ส่วนของสำนักพระพุทธศาสนาค่ะ
อืมฉะนั้นก็ยังไม่มีใครยังไม่มีการตั้งใคร
ใช่ค่ะ
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนที่ของคุณยงยุทธนะฮะ
ค่ะก็มีเพียงแต่แค่แบ่งงานให้คนอื่นไปทำนะคะ
ค่ะ
อืม
นอกจากการแบ่งงานแล้วค่ะวันนี้ที่ประชุมครม.ก็ยังมีมติเห็นชอบให้มีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงนะคะในตำแหน่งระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ยี่สิบสี่ ตำแหน่งด้วยกันนะคะยกตัวอย่างเช่นนายประชาเตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะผู้ว่าก็มีย้ายหลายตำแหน่งนะคะมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่ากาฬสินธุ์ก็ไปเป็นผู้ว่าจังหวัดขอนแก่นนะคะนายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าระยองก็ไปเป็นผู้ว่าจังหวัดอุดรธานี นายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าเพชรบุรีก็ไปเป็นผู้ว่านครราชสีมานะคะนายสิริพงษ์หานตระกูลผู้ตรวจราชการกระทรวงก็ไปเป็นผู้ว่าปทุมธานีนายคณิตเอี่ยมระหงผู้ว่าบุรีรัมย์ก็ไปเป็นผู้ว่าสมุทรปราการเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังเห็นชอบแต่งตั้งโยกย้ายกระทรวงแรงงานให้นายนครศิลปะอาชาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและนายปกรณ์อมรชีวินดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขณะที่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินสายพบผู้บัญชาการเหล่าทัพเพื่อรายงานตัวและรับทราบนโยบายด้านความมั่นคงค่ะ
และวันนี้นะครับมีการประชุมร่วมรัฐสภานะครับเพื่อพิจารณาเรื่องด่วนกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้ขอเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับเพื่อพิจารณาเรื่องการอนุญาตให้องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐก็คือองค์การนาซาเนี่ยนะครับเข้ามาดำเนินการ ศึกษาการก่อตัวของเมฆที่มีผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับซึ่งฝ่ายค้านก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าโครงการนี้จริงๆแล้วมันถูกยกเลิกไปแล้วนะครับและถึงแม้ว่าจะมีมาตรา หนึ่งเเจ็ดเก้า ให้อำนาจกับรัฐบาลแต่ถ้าไม่มีโครงการนี้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะหารือกันในขณะที่รัฐบาลก็ยืนยันว่าเรื่องที่เสนอเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแล้วก็ไม่น่าจะเข้าข่ายตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้กระทบกับความมั่นคงของประเทศรวมถึงเพื่อนบ้านเองก็เห็นดีเห็นงามกับโครงการนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับพอมีการทักท้วงรัฐบาลจึงจำเป็นต้องมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับเช่นเดียวกับคุณเจริญภักดีวานิชนะครับสวพัทลุงที่เห็นว่าไม่น่าจะเข้าข่ายมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบและรัฐบาลควรใช้นักวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่หลายสถาบันมาร่วมงานเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับและช่วงเช้าที่ผ่านมามีการประชุมได้มีการพิจารณารับทราบคำวินิจฉัยสามรัฐธรรมนูญกรณี การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดโดยสมาชิกฝ่ายรัฐบาลหนุนเดินหน้าลงมติวาระสามนะครับส่วนฝ่ายค้านเสนอตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาควบคู่ไปกับการพิจารณาของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ช่วงนี้ชมกีฬากับบิ๊กจ้าต่อเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติที่ทรงเจริญพระชันษา เก้าสิบเก้า ปีคนร้ายขับรถกระบะใช้อาวุธสงครามประกบยิงผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลระแวงอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเสียชีวิตขณะเดินทางกลับจากประชุมประจำเดือนด้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังผาเมืองแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหาขณะลักลอบขนยาเสพติดจากชายแดนด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจะไปส่งที่กรุงเทพได้ของกลางยาบ้า ห้าหมื่น เม็ดขณะที่ตำรวจสมุทรปราการแถลงข่าวจับกลุ่มแก๊งคนร้ายวัยรุ่นร่วมกันเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านเรือนไทยและขโมยของแต่งบ้านมูลค่ามหาศาลของพลเรือตรีหญิงอดีตข้าราชการกรมการแพทย์ทหารเรือโดยเข้าไปก่อเหตุถึงสี่ครั้งญาติร่ำไห้รับศพนักธุรกิจสาวใหญ่ที่ถูกคนร้ายบุกยิงหน้าบ้านย่านลาดพร้าวเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมเชื่อปมสังหารน่าจะมาจากเรื่องธุรกิจป้ายโฆษณาถนนบริเวณงามวงวานขาออกตัดกับถนนวิภาวดีเกิดทรุดตัวขนาดกว้างยาวลึกหนึ่งเมตรคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากน้ำท่วมใหญ่ปีที่ผ่านมารัฐมนตรีสาธารณสุขพร้อมคณะแพทย์ลงพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนและมอบยาให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียพบว่าในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาแหล่งปะการังที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลีย Great Barrier Reef เสียหายไปกว่าครึ่งทางนี้มาจากพายุไซโคลนที่พัดถล่มในพื้นที่ดังกล่าว สนับสนุนโดย
อุปกรณ์แก๊สติดรถยนต์ versus น้ำมันอเนกประสงค์ ซีซั่น Suzuki Next มอเตอร์ไซค์ Eco
สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ้าครับเริ่มกันที่ควันหลงหลังจากเกิดความวุ่นวายในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกรณีที่แฟนของทีมการท่าเรือไทย เอฟ ซี ขว้างปาสิ่งของและคุกคามผู้ตัดสินนัดที่แพ้เจนิฟูดสมุทรสงครามคารังแพสเตเดียมไปหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับล่าสุดในวันนี้ครับคณะกรรมการไทยพรีเมียร์ลีกได้พิจารณาบทลงโทษหลังรับฟังรายงานการแข่งขันจากคณะกรรมการผู้ควบคุมการแข่งขันโดยได้มีบทลงโทษออกมาคือปรับเงินสโมสรการท่าเรือไทย เอฟ ซี ห้าหมื่น บาทและห้ามแฟนบอลทีมสิงห์เจ้าท่าเข้าชมเกมไทยพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดก็คือในเกมที่การท่าเรือจะเปิดบ้านในวันพุธที่ สิบ ตุลาคมพบกับเชียงรายยูไนเต็ดครับหลังจากรับทราบบทลงโทษบิ๊กเบนคุณวรพงษ์ตันติเวชยานนท์รองประธานสโมสรการท่าเรือไทย เอฟ ซี ก็ได้ออกมากล่าวถึงการตัดสินว่าไม่เป็นธรรมกับแฟนๆการท่าเรือและจะทำเรื่องยื่นอุทธรณ์ไปยังสมาคมฟุตบอลต่อไป
เหตุมันเกิดเพราะว่ามันกดดันแฟนบอลในเรื่องของภาพการตัดสินเท่านั้นเองดังนั้นก็ ก็ทบทวนดูใหม่นะครับถ้าผมยื่นอุทธรณ์เข้าไปยังไงก็ต้องยื่นทบทวนดูใหม่ถ้ายื่นอุทธรณ์เข้าไปแล้วเนี่ยผมขอแค่ไม่ต้องแบนแฟนบอลนะครับก็ย้ำเหมือนกันแฟนบอลคือประชาชนให้เข้าไปดูครับมันเป็นแมตช์สุดท้ายที่ต้องเตะในบ้าน
ส่วนเสื้อที่เห็นอยู่ด้านข้างๆผมนี่นะครับก็ประจวบเหมาะพอดีนะครับเป็นเสื้อของทีมเจเนฟูดสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับซึ่งก็เป็นทีมที่แข่งกับการท่าเรือไทย เอฟ ซี นะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วครับคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรนี้ไปจัดที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับและคุณสมชายตันประเสริฐนายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงครามในฐานะประธานสโมสรเจเนฟูดสมุทรสงครามก็เลยฝากเสื้อมามอบให้แฟนๆเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะตรงนี้นะครับไม่ต้องถามอะไรเลยนะครับหกท่านแรกที่โทรมาได้รวดเร็วที่สุด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สอง สาม สาม จะได้รับเสื้อของเจเนฟูดสมุทรสงครามแฟนทีมหรือว่าแฟนชาวแม่กลองก็รีบๆโทรกันมาได้เลยนะครับมาดูทางด้านฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับคืนนี้ก็จะกลับมาเตะในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองครับสี่กลุ่มนะครับแปดคู่ อี เอฟ จี และ H ครับโดยที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะบุกไปเยือนเซฟอาครูชที่โรมาเนียครับ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเจ้านายใหญ่ของทีมปีศาจแดงก็ยืนยันว่าจะส่งนักเตะชุดใหญ่ลงสนามในเกมคืนนี้เพื่อเก็บชัยชนะและเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับคืนมาให้ได้แม้ว่าสภาพทีมจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายคน โดยเกมนี้ข่าวจากอังกฤษบอกว่าเซอร์อเล็กซ์อาจจะปรับทีมจากนัดแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสองประตูต่อสามครับโดยแดนกลางนี่แอนเดอร์สันทอมเคลเวอรี่ดาร์เลนเฟรชเชอร์ซึ่งทั้งสามคนนี้ได้ลงเล่นในเกมนัดกลางสัปดาห์ในแคปิตอล ครับก็อาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนพอลสโคลส์ไมเคิลคาริกแรนกิกส์นี่ก็มีสิทธิ์จะหลุดไปทั้งหมดครับ
Pentru că în ultimul timp am axat pe o anumită formulă de echipă,
ส่วนแนวรุกเวนรูนี่มีสิทธิ์จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงคู่กับโร
pentru a câștiga omogenitate
บินฟานเพอร์ซี่ทั้งฝั่ง
și sper ca mâine să
เจ้าบ้านเซฟอาครูชครับยอนอันโดเน่น่าจะไม่เปลี่ยนทีมจากนัดแรกที่พวกเขาบุกไปชนะ เอฟ ซี บรากาได้สองประตูต่อศูนย์โดยจะใช้ระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง วางโมดูซูกูเป็นกองหน้าตัวเป้าทางด้านแมนยูไนเต็ดนัดแรกก็เล่นในบ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะกาลาตาสรายไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับนอกเหนือจากคู่นี้แล้วครับก็ยังมีคู่อื่นในกลุ่ม E นอร์เจลัน ของเดนมาร์กพบกับเชลซีครับยูเวนตุสพบกับชัตเตอร์โดเนสกลุ่ม F บาเตบริซอฟพบบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูง บุนเดสลีกาที่ชนะไปแล้วหกนัดรวดในบุนเดสลีกานะครับบาเยิร์นอีกคู่บาเลนเซียพบลิวกลุ่ม G เบนฟิก้าพบบาร์เซโลนาจ่าฝูงลาลิก้าที่ชนะไปแล้วหกนัดรวดเหมือนกันครับในลาลิก้า อีกคู่ก็เป็นสปาร์ตักมอสโกพบกับเซลติกและอีกคู่ของกลุ่ม H ครับกาลาตาสรายจะพบกับ เอฟ ซี บราก้า ควันหลงจากการคว้าแชมป์ไรเดอร์คัพของทีมรวมยุโรปนะครับยังคงถูกพูดถึงนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าได้มาอย่างเหลือเชื่อจริงๆครับแม้ว่าการแข่งขันจะผ่านไปแล้วสองวันก็ตามนักกอล์ฟที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็คือรอรี่แม็กอินรอยเจ้าของมือหนึ่งของโลกในเวลานี้ครับหนึ่งในแต้มสำคัญของทีมยุโรปจากการแข่งขันประเภทซิงเกิลในวันสุดท้ายคือคะแนนที่แม็กอินรอยเอาชนะคีแกนแบรดลีย์สองและหนึ่งโดยแท้จริงแล้วแม็กอินรอยเกือบจะมาไม่ทันเวลาทีออฟครับเนื่องจากเขาจำเวลาผิดไปหนึ่งชั่วโมงซึ่งเขาได้รับโทรศัพท์เรียกตัวจากกัปตันทีมโคเซ่มาริโอราซาบาลก่อนเวลาทีออฟเพียงยี่สิบห้านาทีว่าทำไมถึงยังไม่อยู่ที่สนามแต่โชคดีมากครับที่ได้ตำรวจท้องถิ่นซิ่งรถมาส่งแม็กอินรอยได้ทันครับและมีเวลาเหลือพอที่จะใส่รองเท้าและก็ซ้อมพัตต์ก่อนขึ้นทีออฟอีกต่างหากด้วยโดยหลังจากทีมยุโรปคว้าแชมป์กัปตันทีมก็แซวแม็กอินรอยด้วยการมอบนาฬิกา เรือนใหญ่ให้เป็นของขวัญต่อวีรกรรมของเขาในครั้งนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดมาแข่งเมืองไทยสงสัยจะไม่ทันแน่นะครับเจอรถติดของบ้านเราครับ ก็ พูดถึง Sport Gossip กลับไปครั้งนะครับในวันนี้สัปดาห์นี้จะพาไปดูนักกีฬาไทยไฟแรงจะแรงยังไงแค่ไหนไปติดตามพร้อมกับคุณทรงยศจิตตวิริยานุกูลกันครับ
Sport Gossip
ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด
ช่วยประคองเมื่อฉันพลาด
ให้เรา
ก็สิบก็สิบต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้นักกีฬาไทยไม่ไร้น้ำยาอย่างที่หลายๆคนคิดดูอย่างเจ้าปิ๊กดนัยอุดมโชคที่แม่ไม่รู้เอาเวลามาจากไหนฟิตทั้งงานด้านกีฬาและงานบ้านกีฬาก็เพิ่งคว้าแชมป์ชายคู่ไทยแลนด์โอเพ่นได้สำเร็จแถมงานบ้านยังฟิตปังเป็นว่าที่คุณพ่อมือใหม่ภรรยาสาวท้องสี่เดือนแล้วปีเฮงจริงๆ
นี้ก็ภรรยาก็กำลังท้องอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเหมือนกับ แบ่งเวลาให้ดีมากขึ้นนะครับเพราะแต่ก่อนก็อาจจะแบ่งเวลาให้เทนนิสมากหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องมีเวลาพยายาม take care ภรรยาให้มากขึ้น
แต่ที่เฮงสองเด้งไม่แพ้กันก็ต้องหนุ่มขี้เล่นแก้วพงประยูร <laughs> ไม่รู้เล่นท่าไหนเล่นไปเล่นมาได้น้องลอนดอนตามคาดสี่สิบห้าวันแก้วทำได้
อาจจะเป็นช่วงที่ผมกลับมาใหม่ครับ ผมอาจจะเผลอหลับครับ แล้วเขาอาจจะทำอะไรผมบ้างไม่รู้ครับ เปล่าครับล้อเล่นครับผม <laughs> เราอาจจะมีประสิทธิภาพในด้านนี้แล้วกลับมาก็เลย ติดเร็วครับ ติดเร็วครับ ติดเร็วครับ
ฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดทั้งนิรันดร์
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับช่วงนี้แก้วพงประยูรครับยังมีหลายข่าวน่าสนใจติดตามในเจาะกีฬารอบวันครับ เริ่มกันที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระดมเงินช่วยเหลือครอบครัวปราโมทธีรวิวัฒน์เนื่องในงานครบรอบ สิบ ปีสถาปนากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในวันพุธพรุ่งนี้ที่สนามศุภชลาศัยเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปตั้งเป้าจะให้การช่วยเหลือได้ไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาทแน่นอนแบดมินตัน เอส ซี จี All Thailand Championship สองพันสิบสอง ชายเดี่ยวรอบคัดเลือกสักยะสูตรเลขแชมป์เยาวชนแห่งชาติที่ภูเก็ตเอาชนะประพลเกษมวุฒิ ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ส่วนน้องเมรัชนกอินทนนท์กลับจากจีนแล้วมีโปรแกรมลงสนามนัดแรกวันพฤหัสบดีนี้ ทีมนักตบลูกยางสาวไทยเตรียมลงสนามนัดที่สองพบนิวซีแลนด์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สิบหก หกโมงเย็นวันนี้ทีมไทยเชื่อเป็นนัดชี้ชะตาการเป็นอันดับหนึ่งของสายหลังจากที่ไทยและนิวซีแลนด์ต่างชนะในนัดแรกเมื่อวานนี้ไปก่อนแล้วส่วนล่าสุดทีมร่วมสาย เอ อิหร่านชนะคูเวตขาดลอยสามเซตรวด ยี่สิบห้า สี่ ยี่สิบห้า หก และ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง สดปุนิซียิมเตรียมป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทพบกับหลินกัวเวยนักชกจีนในศึกปูนอินทรีสถานโลกช่องสามถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราววัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาวันพฤหัสบดีที่ สี่ ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงสิบนาทีเป็นต้นไป จูเนียร์ธิดาภาสุวรรณปุระคว้าตั๋วทัวร์การ์ด แอล พี จี เอ ทัวร์ สองพันสิบสาม หลังจากได้แชมป์วิตาเลียแชมเปี้ยนชิพทำให้เธอเป็นโปรสาวไทยคนที่ห้าที่เดินตามรอยรุ่นพี่สู่วงการกอล์ฟระดับโลก ต่อกันที่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์นะครับวันนี้เรียกว่าเหมาโรงภาพยนตร์ที่เขาว่าแพงที่สุดแล้วก็สวยที่สุดด้วยนะครับพานักกีฬาที่หลังจากตรากตรำทำศึกฝึกซ้อมแข่งขันมานะครับไปผ่อนคลายนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับสำหรับผมช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้คือวันสำคัญคืองานสำคัญที่ครอบครัวกีฬาสามจะให้รางวัลกับฮีโร่นักกีฬาไทยนะครับนี่เป็นวันที่เรานั้นเหมาทั้งโรงภาพยนตร์ที่ว่ากันว่าแพงที่สุดในไทยและสวยที่สุดในโลกจะสวยงามอลังการแค่ไหนจะมีซุปตากีฬาคนใดมาร่วมงานบ้าง จัดไปครับที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สยามพารากอน โรงหนังที่ว่านี้ออกแบบโดยเดวิดร็อกเวลล์ซึ่งเป็นคนดีไซน์โรงละครโกดักเธียเตอร์บนถนนฮอลลีวูดเมือง แอล เอ รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งโด่งดังเหลือเกินนะครับเพราะเป็นสถานที่ใช้จัดงานประกาศรางวัลออสการ์ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นี่คือโรงหนังอินิกมาตั๋วที่ละ สามพัน เจ๋งตรงที่มีอาหารบริการตลอดเวลาในเลานจ์สุดหรูโรงสุด วี ไอ พี นี้จุได้เพียง สามสิบสี่ คนต่อรอบที่นั่งเป็นโซฟาสุดสบายนอนดูได้เลยซึ่งงานนี้นะฮะเกิดขึ้นได้จากการจุดประกายของสาวน้อยมหัศจรรย์เธอเคยบอกเราว่าเธออยากดูหนังครอบครัวกีฬาสามเลยจัดไป คุณผู้ชมครับเพราะรักถึงจัดให้นะฮะเด็กคนนี้ฮะตอนนี้มาหลายคนอาจจะจำหน้าเธอไม่ได้นะฮะเพราะว่าเพี้ยวเลี่ยงหรือว่า สวยขึ้นเยอะเธอบอกเธออยากดูหนังนะฮะครอบครัวกีฬาสามก็เลยจัดให้ฮะเมรัชนกอินตาหลงอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถอดแว่นหน่อยคนจะได้จำได้อยู่ในโรงภาพยนตร์สามมิติ สิ่งสำคัญที่สุด คือโปสเตอร์แข่ง
ค่ะ
แต่ละคนแบบหน้าตาจริงจังมากแต่โปสเตอร์เธอเนี่ยเหมือนเอารูปตอนที่เธออยู่ป ห้า ไปแปะนะฮะ ทำไมทำไมถึงเป็นรูปนั้นครับ
ก็คือสปอนเซอร์ในทีมมาเป็นสปอนเซอร์หลีหนิง
อ๋อคือเพื่อนร่วมทีมก็ใส่หลีหนิงแต่สปอนเซอร์ของเมย์คือโยเน็กซ์
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลย
ก็เลยเขาคงเอารูปนักเรียนค่ะ
อ๋อโอเคคือเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ไป
ใช่ค่ะ
แต่เล่นที่จีนถือว่าสุดยอดนะยังไม่เคยแพ้ใคร
ใช่ค่ะ ก็อยากทำสถิติด้วยเพื่อแบบอีกอย่างแล้วก็ไปตีให้กับสโมสรที่เขา
อืม
ซื้อตัวเราไปอะไรเงี้ยไปเล่นก็อยากทำให้เต็มที่ด้วยค่ะ
ครับ ครับ แต่ก็มีสาวๆในจีนมาถามว่าเรามีแฟนไหม
ค่ะ
เราก็เลยบอกไปว่าเรามีแฟนชื่อแบทใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ไม่เคยเลิกอะ
เออไม่เคยเลิกก็คือคือไม่มีแฟนตอนนี้มีแต่แบดมินตันอย่างเดียวเลย
ค่ะค่ะ
ถ้าให้เลือกมาออกเดทกับนักกีฬาคนไหนก็ได้คนเดียวในโลก
ชอบลียองแดค่ะ
ลียองแดเป็นชาวเกาหลี
ค่ะ
เป็นเหรียญทองแดงโอลิมปิกครั้งล่าสุด
ใช่ค่ะ ครั้งล่าสุดค่ะ
ประเภท
ชายคู่หล่อน่ารักดีแล้วก็อีกอย่าง
หล่อน่ารักขาวอ่ะเกาหลีส่วนใหญ่ขาวไหมเหรอ อ้าวเธอเคยบอกพี่บอกว่าเธอชอบผู้ชายผิวเข้มไหมเหรอ
<laughs> แล้วแต่อะ
ให้เปลี่ยนสเปคตอนแรกบอกผมขาวไป อ่า
พี่พี่ขาวกว่าเขานิดนึง
ผมขาวกว่าเขาอีกนิดนึงเอา
ค่ะ
พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นมาลุ้นกันต่อนะครับว่ามีนักกีฬาซุปตาใครบ้างที่มาดูหนังกับเราและพวกเขาควงใครมา